ขณะนี้นะคะเรามาติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรนะคะณศาลาการประเรียง วัดบางมะฝ่อนะคะ อยู่ที่อำเภอโกกพระค่ะ อำเภอโกกพระนะคะมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะทั้งหมด แปดพันหกร้อย คนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เขตที่หนึ่งหน่วยที่สามนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปติดตามเราจะไปสัมภาษณ์ปลัดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะนายสุวัฒน์จันทร์สุขและนายอำเภอโกกพระนะคะนางวิภาวีแดงท่าขามค่ะแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จนะคะ ช่วงบ่ายค่ะเราจะไปติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรนะคะที่อำเภอโกกพระเหนือค่ะต่อไปค่ะ
ด้านการเกษตรของจังหวัดนครสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์ มีความหลากหลายในเรื่องของ การเกษตรทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นนานะครับการทำนาพืชสวนพืชไร่รวมถึงการประมงนะครับมีความหลากหลายกันไปนะครับเด่นๆของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือเรื่องของพื้นที่นานะครับพื้นที่นาของจังหวัดนครสวรรค์ มีค่อนข้างมากที่สุดนะครับเป็นชาวนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวนาสามารถทำนาได้สามครั้งนะครับโดยเฉพาะแต่พื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำปิงแม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะครับ สำหรับ พืชอื่นๆของด้านการเกษตร ก็มีพืชสวนนะครับมีเรื่องของทุเรียนมีเรื่องของชมพู่มีเรื่องของฝรั่งตรงนั้นเป็นพืชได้นะครับเช่นมันสำปะหลังอ้อย รวมถึง พืชไร่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นความหลากหลายด้านการเกษตรของจังหวัดนครสวรรค์ก็ค่อนข้าง ที่จะเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น สภาเกษตรกรก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการดูแลเรื่องนี้นะครับสำหรับปัญหา หลักๆของ ด้านการเกษตรก็คงเป็นปัญหาคล้ายๆกับพื้นที่อื่นคือปัญหาเรื่องน้ำนะครับและก็ที่ดินทำกินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำ แม่น้ำน่านแม่น้ำยมแม่น้ำปิงนะครับเพราะเรื่องช่วงฤดูฝนนะครับจะมีน้ำท่วมซึ่งจะมี พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นที่มาของการ หน่วงน้ำนะครับซึ่งวางระบบการเกษตร ให้เป็นไปตามฤดูกาลอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของน้ำแล้งนะครับช่วงระหว่างเดือนกุมภามีนาเมษาก่อนจะถึงฤดูฝนก็จะมีน้ำ แล้งค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นยังมีปัญหาเดิมๆอีกส่วนหนึ่งของปัญหาด้านการเกษตรคือปัญหาที่ดินทำกิน ปัญหาหลักๆส่วนหนึ่งปัญหาที่ดินทำกินเป็นปัญหาที่ อยู่ในเขตที่ของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ของทหารที่สปก.หรือที่ของป่าไม้อื่นๆซึ่งประชาชนได้เข้าไปทำกินอยู่ตอนนี้ทาง ราชการก็กำลังดูแลช่วยเหลือให้สามารถทำกินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ของป่าไม้หรือที่บึงบรเพชรนะครับซึ่งกรมธนารักษ์ดูแลอยู่ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ดินทำกินของเอกชนเองนะครับซึ่งปรับพื้นที่ไปเป็นที่เรื่องอื่นๆเช่นเป็นที่อยู่อาศัยอันนี้ก็เป็นปัญหารองลงมาครับ
ค่ะสำหรับอำเภอโกรกพระนะคะก็จะมี การเลือกตั้งสมาชิกสภาเนี่ยมีหน่วยเลือกตั้งนะคะ เก้าหน่วยเขตเลือกตั้งเดียวนะคะ แล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ แปดพัน กว่าคนในการเลือกตั้งก็ได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนนะคะมาเป็นคณะกรรมการ แล้วก็ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ทั้งในส่วนของการรับสมัคร ในส่วนของการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะมาใช้สิทธิ์ ในวันนี้ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พอสมควรที่เราคาดหวังไว้ว่าน่าจะมากกว่าครั้งที่แล้ว
เราจะไปติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งในตำบลโกกพระเหนือต่อไปค่ะ